สวัสดีชาวราศีสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คุณได้เจ็ดเหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็นคิงถือดาบนะคะ ก็วันนี้นะคะความสัมพันธ์น่ะน่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันมีความอดทนนะคะ ให้แก่กันมากขึ้น ตัวคุณสิงห์เองเนี่ยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูแลเอาใจใส่คนรักแล้วก็ความรักมาอย่างดี แล้วก็คุณมีความพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มีความอดทนอย่างมาก ตัวเขาอ่ะได้คิงถือดาบเขาวันนี้ถ้าเขาเคยไม่ชัดเจนมาก่อนวันนี้เขาจะชัดเจนนะคะ เขาจะตัดสินใจอะไรด้วยเหตุด้วยผล ถ้าคุณรอความชัดเจนหรือว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยวันนี้เขาจะให้คุณได้ให้คำตอบคุณได้ แล้วเมย์มองว่ามันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณสองคนด้วยไพ่เฟิร์สเนี่ยหมายถึงบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์นะคะกลับมาพูดจาดีๆต่อกันนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นมากขึ้น Meditation bring answer นะคะ ใครที่ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ตกนะคะ ใช้สติให้มากนั่งสมาธินะคะ จะสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะคะ อย่างน้อยใจเย็นใจนิ่งแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะคิดอะไรได้นะคะ ที่มันดีแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าการที่เราแบบมีความคิดที่ไม่นิ่งนะคะ หรือว่ามีความใจร้อนอะไรต่างๆนะ